สวัสดีครับพบกับรายการ ASEAN Weekly เทปพิเศษนะครับ วันนี้มีโอกาสมาพบกับอาจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์หลังจากที่อาจารย์เนี่ย ไปศึกษาต่อต่างประเทศนะครับ แล้วก็เราเพิ่งเจอกันเมื่อ
วิทยาลัยนเรศวรนะครับมหาวิทยาลัยที่
ประมาณปลายฤดูหนาวของปีนี้มีโอกาสบันทึกรายการ ASEAN Weekly กับอาจารย์เรื่องสี่แยกอินโดจีน
มีความเคลื่อนไหวกิจกรรมทางวิชาการที่คึกคัก
ครับ
แล้วก็
มาก เกี่ยวกับงานพม่าศึกษาและอาเซียนศึกษา
เดือนนี้นะครับก็ ในโอกาสที่อาจารย์กลับมา
แล้วก็ด้วยชัยภูมิที่เป็นถึงสี่แยกอินโด
เมืองไทยก็เลยได้มีโอกาสคุยกับอาจารย์
ครับ
จีน
อย่างตอนที่เราจะพูดคุยกันต่อจากนี้ครับเอ่อจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งพม่า ซึ่งใกล้ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ แปด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ครับอาจารย์
ครับ
คือเนื่องจากว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ อาณาเขตติดต่อกัน ความสนใจของคนไทยต่อการเลือกตั้งพม่าก็มากเป็นพิเศษ ทีนี้อยากชวนอาจารย์ อยากชวนตั้งคำถามนะครับว่าในฐานะผู้ ที่สนใจติดตาม การเลือกการเมืองเรื่องการเลือกตั้งในพม่านะครับ จากฝั่งไทยเนี่ยมันมี มันมีพื้นหลังภูมิหลังอะไรที่เราควรจะ ต้องสนใจติดตามเพื่อจะได้ทำความเข้าใจกับเรื่องการเลือกตั้งพม่าไหมครับ
ผมคิดว่าที่สำคัญก็คือ Democratic Transition ในพม่าเนี่ย มันเกิดจากการออกแบบแล้วก็สะกดอาญาสิทธิ์ผ่านชนชั้นนำทหารนะครับ มันเป็นการปั้นให้ประชาธิปไตยมีรูปมีร่างขึ้นมาภายใต้โครงสร้างหรือกลิ่นอายแบบอำนาจนิยม แล้วก็มีการเซตให้พม่าเนี่ยเป็นประชาธิปไตยพหุพรรค แต่อยู่ภายใต้ระเบียบวินัย นั่นก็หมายความว่ามันมันมีลักษณะเป็น Hybrid Political Regime หรือเป็นระบอบการเมืองลูกผสม มีการชักเขย่อกันอยู่ระหว่างของเก่ากับของใหม่ ของตกค้างที่เป็นมรดกจากยุคทหารนะครับ แล้วก็ของใหม่ที่เป็นการปฏิรูปประเทศตามวิถีกระแสโลกาภิวัตน์นะครับ เพราะนั้นผมคิดว่าประชาธิปไตยในพม่าเนี่ยมันมีจุดเด่นตรงที่มันอาจจะ ไม่ได้อยู่ใน category ของความเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง แต่มันได้ก้าว ผ่านพ้นช่วงเวลาของการปกครองแบบอประชาธิปไตย หรือ non-democratic regime ไปเรียบร้อยแล้ว มันอยู่ในช่วงระหว่างกลางนี่เอง แล้วมันก็มีการปรับเปลี่ยนบทบาทของชนชั้นนำแห่งอำนาจที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ที่เรียกว่าเป็นเผด็จการจำแลงในคราบประชาธิปไตยนะครับ democratically disguised dictatorship เนี่ยกับอำนาจนิยมที่ พรรคเด่นเดียวครองอำนาจมาก็คือพรรค ยู เอส ดี พี เพียงแต่ว่าการเลือกตั้งที่จะมาถึงเนี่ย snld จะขึ้นมาท้าทายได้เพียงไร และจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างระบบพรรคการเมืองของเมียนมาเนี่ยจากอำนาจเด่นเดียวเอกนิยมของ ยู เอส ดี พี เนี่ยให้เป็นพหุพรรคมากขึ้นด้วยรัฐชนกลุ่มน้อยหรือว่าพรรคของชนชาติพันธุ์มีส่วนร่วมมากขึ้น และ snld เข้ามาเนี่ยจะทำให้มันเป็น ทวิพรรคได้มากขึ้นสักเพียงไรเนี่ยตรงนี้น่าน่าคิดนะครับ
เพราะปรากฏการณ์ระยะหลังเนี่ย ที่ที่มีการเลือกตั้งซ่อมของพม่าเมื่อปี สองพันสิบสอง เนี่ยครับอาจารย์ ปรากฏว่าพรรค snld เนี่ยกวาดได้เกือบหมดเลย แล้วก็เหลือที่นั่งเดียวให้พรรคที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ในรัฐฉาน
ครับ
ทีนี้ จากมุมมองจากโลกภายนอกเนี่ยเขาเขาเฝ้าจับตาว่า ในการเลือกตั้งที่จะถึงเนี่ย snld จะทำได้ดีขนาดไหนในขณะที่ผู้ที่เข้าถึง โซเชียลมีเดียในพม่าเองเนี่ยซึ่ง โอเคอาจจะเป็นคนจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาก็ ดูมีแนวโน้มที่จะเชียร์ให้เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นในประเทศ ถ้าอาจารย์ ลองประเมินนะครับโดย โดยดูปัจจัยอื่นๆในประเทศแล้วเนี่ยคิดว่า พรรค snld จะทำได้ดีขนาดไหนครับในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้
ก็คง ดีในระดับหนึ่งนะครับ คือผมอยากชวนคุณพงษ์พันธ์ ย้อนดูประวัติศาสตร์รูปแบบการเลือกตั้งพม่าสักนิดหนึ่ง คือพม่าใช้ระบบ first past the post นะครับ ก็คือเป็นระบบที่ ผู้ชนะในเขตการเลือกตั้งเนี่ยก็คือกินรวบได้ที่นั่งทั้งหมด the winner takes all ตรงนี้เป็นระบบที่ใช้มามากสำหรับอดีตรัฐอาณานิคมอังกฤษนะครับ
สไตล์มาเลเซียสิงคโปร์แบบนี้หมดเลยแล้วก็ไม่มีปาร์ตี้ลิสต์
ใช่ใช่ฮะ ใช่ไม่มีฮะอ่าแล้วก็เราจะดูว่าการเลือกตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับอ่าแม้ว่าพรรค เอ็น ยู พี ของอ่าโครงสร้างรัฐบาลทหารเนี่ยจะจะออกแบบระบบเลือกตั้งแบบนี้แต่อยู่ๆแบบพอ
เนวินนะครับ
snld มาคว้าชัยชนะเนี่ยก็กลายเป็นว่าได้เสียงในสภาเยอะมาก เพราะว่าสมมติเขตนึงเนี่ยพรรค เอ็น ยู พี ตาม snld สักนิดนึงแต่ปรากฏว่า snld ก็ได้ครองที่นั่งไปเลยนะครับไอคนที่ได้อันดับสองเนี่ยก็ไม่ได้มีสิทธิ์นะครับตรงเนี้ยมันเป็นตัวชี้วัดว่าเฮ้ย snld กวาดเรียบ นะครับแล้วก็ได้ประโยชน์จากระบบการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับอันนี้พอมาดูการเลือกตั้งปี สองพันสิบ เนี่ย snld คว่ำบาตรก็กลายเป็นว่า the winner takes all เนี่ยเป็นของ ยู เอส ดี พี ไงครับ
เพราะพรรค
อ่า
ฝ่ายค้านอื่นก็รวมกันได้ไม่กี่เขตไปสู้
ใช่ใช่
ก็เลย
ใช่
เสียงก็เลยกลายเป็นของพรรค ยู เอส ดี พี หมดเลยเกือบจะหมดเลยอ่า
ใช่ครับแต่ เกือบจะหมดเลยแต่ว่าพอการเลือกตั้งซ่อม สี่สิบ กว่าที่นั่งเนี่ยก็พลิกมาเป็น snld ทั้งๆที่ในบางเขตใน snld ก็อาจจะชนะชนะ ยู เอส ดี พี ไม่มากใช่ไหมฮะแต่ก็คว้าได้เกือบหมดเลยคราวนี้การเลือกตั้ง สองพันสิบห้า เนี่ยผมว่าก็น่าคิดแล้วว่ามันมันจะภูมิทัศน์ scenario เนี่ยมันจะแปรผันไปเช่นไรนะครับ
แสดงว่าถ้าเกิดว่าพรรค ยู เอส ดี พี ยังคงรักษาคะแนนนิยมเอาไว้ได้หรือหรืออย่างน้อยชนะสักหน่อยแต่ชนะหลายเขตก็ยังมีแนวโน้มว่าจะกุม คะแนนกุมที่นั่งสสได้
แน่นอนครับ แน่นอนฮะ ก็คือถ้า ยู เอส ดี พี อ่า รักษาสถานภาพ รักษาพลังอำนาจอย่างที่คุณพงษ์พันธ์ว่าไว้เนี่ย ก็เขาชนชั้นนำทหารก็สบายใจอะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อ snld ชนะนะครับ ชนะขึ้นมา อ่า ปัญหาก็ยังมีอีกก็คืออย่างน้อยเนี่ย องซานซูจีเป็นประธานาธิบดีไม่ได้ อ่า ช่วงเวลาหลังจากวันที่ แปด พฤศจิกายนจนถึงราวๆกุมภามีนาเมษาปีหน้าเนี่ยจะเป็นช่วงสุญญากาศทางการเมือง
กว่าจะแต่งตั้งประธานาธิบดีเสร็จนี้กินเวลานาน
ใช่ ใช่ฮะ
ดูเหมือนปฏิทินการเมืองพม่าเมื่อตอนเลือกตั้งปี สองพันสิบ เลือกตั้งเดือนพฤศจิกายนแต่ว่าตั้งประธานาธิบดีเต็งเส่งเนี่ยตั้งได้เมษา
ใช่ครับ
ก็คือเกิดเป็นช่วง transition แบบหลังเลือกตั้งเนี่ยก็ประมาณเกือบเก้าสิบวัน
ใช่ ใช่
มากกว่าเก้าสิบวันนะครับมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ
มากกว่ามากกว่าฮะ ใช่ใช่
ทีนี้อาจารย์มองว่าถ้ามันหลังเลือกตั้งเสร็จกว่าจะถึงขั้นตอนตั้งประธานาธิบดีเนี่ยมีสุญญากาศขนาดนี้เนี่ยอาจารย์มองว่ามันจะมียังไม่นิ่งเหรอครับ
แน่นอนครับ มันก็จะถ้า snld ชนะแต่ชนะไม่มากเนี่ย มันก็จะมีการต่อรองกับ สมาชิกสภา ยู เอส ดี พี นะครับว่าโควต้าคอรมอจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็การ set up เลือกประธานาธิบดีเนี่ย องซานซูจีเป็นไม่ได้นะครับ มีเบอร์สองจาก snld ไหมนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยเขาก็ต้อง co กับ ยู เอส ดี พี นะครับ รวม รวม รวมถึงโครงข่ายอำนาจของชนชั้นนำทหารว่านายทหารนักปฏิรูปคนไหนที่จะกล้ามาเป็นประธานาธิบดีนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้องซานซูจีจะต้องเล่นเกมชักเขย่ออำนาจ แล้วก็สถานการณ์การ negotiation เนี่ยมันจะไม่ได้ถูกทำให้มีความเป็นสถาบันนะครับ มันจะมีการนอกรอบแล้วก็ผันผวนนะครับ จนกระทั่งไปไปถึงต้นปีหน้าเนี่ยแหละครับ ถึงถึงจะมีการ set up ระบบการเมืองขึ้นมาใหม่
แสดงว่ากว่าจะเห็นว่าการเมืองมีความชัดเจนเนี่ยเราต้องใช้เวลาหลังการเลือกตั้งพอสมควรยังยังฉลองชัยชนะหลังผลรู้ผลคะแนนไม่ได้
แน่นอนครับ แน่นอนครับ แต่ว่าผมคิดว่าสถาปนิกผู้ออกแบบรัฐเมียนมาผ่านรัฐธรรมนูญปี สองพันแปด เนี่ยได้วาดภาพ scenario เอาไว้หมดแล้วนะครับ ว่าอยากจะให้พม่าเนี่ยเป็นประชาธิปไตยพหุพรรคมากขึ้น แต่ว่าถ้าองซานซูจีชนะเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเป็นพหุพรรคภายใต้ทวิพรรคที่ครอบเข้าไปอีกทีหนึ่ง นั่นก็คือ ยู เอส ดี พี กับ snld แต่ว่าสุดท้ายเขาก็มีมาตราสำคัญก็คือล็อกไม่ให้ซูจีขึ้นเป็นประธานาธิบดี เพราะว่าระบบการเมืองการปกครองพม่าเนี่ยประธานาธิบดีเป็นใหญ่ในสภาวะการปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเขาบล็อกซูจีตรงนี้ได้เนี่ยคำถามน่าเล่นก็คือว่าแล้วซูจีจะเป็นอะไรนะครับ ซึ่งซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในตำแหน่งประธานของรัฐสภาอย่างเงี้ยนะครับ เธอเธอเธอจะเป็นหรือเปล่า ก็ก็น่าคิดนะครับ
เพราะว่าถ้าดูในรัฐธรรมนูญพม่าเนี่ยคุณสมบัติประธานาธิบดีกับรองประธานาธิบดีเนี่ยล็อกไว้เลยว่าเอ่อเป็นผู้ที่สมรสชาวต่างชาติ
ใช
หรือมี่ลูกเป็นชาวต่างชาติไม่ได้อันนี้ก็เหมือนกับล็อกสเปคละว่าประธานาธิบดีไม่ไม่น่าใช่องซานซูจี
ก็ต้อง มีความรู้ด้านความมั่นคงด้วยอ่า
คุณสมบัติก็เปลี่ยนจากการทหารมาเป็น ขอความมั่นคงนี่แก้รัฐธรรมนูญได้ข้อเดียว
ใช่ ใช่
แต่ก็ยัง
มันก็ไม่เห็นความต่างกันมากเท่าไหร่อืมใช่
ก็ต้องรอบรู้เรื่องกลาโหมอยู่ดี
ใช่ฮะ
ทีนี้เลยเลยอยากชวนอาจารย์มองว่า แสดงว่าคนที่มีคุณสมบัติเป็นแคนดิเดตประธานาธิบดีพม่าเนี่ยก็ค่อนข้างล็อกตายตัวทีเดียว ดูเหมือนต้องมี background กองทัพไหมหรือไม่จำเป็นถ้าถ้าเป็นแบบนี้ฮะอาจารย์
คือ คือคำว่า ทหารเป็นความมั่นคงหรือกลาโหมเนี่ย ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ต่างกันมากนะครับ มันก็คือสะท้อนว่าจะต้อง รักษาไว้ซึ่งอุดมการณ์แห่งชาติ สาม ประการน่ะ ก็คือ เอ่อ มิให้สหภาพต้องแตกแยก ไม่ให้ความสามัคคีต้องถูกทำลาย แล้วก็อธิปไตยต้องมั่นคง ผมว่าสามเสาเนี่ยยัง ยังเป็นแกนหลักของคนที่จะมาขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีนะครับ เพียงแต่ว่า
อืม
อาจจะต้องเป็นนายทหารหรือมี background เป็นทหาร แต่ว่าจะต้องเป็นทหารที่เป็น reformer นักปฏิรูปนะครับ
อืมอย่างกรณีล่าสุดที่เกิดขึ้นในพม่าครับอาจารย์เอ่อกรณีที่ ประธานรัฐสภาพม่าตุระช่วยมาเนี่ยซึ่งเป็นอดีตนายทหารซึ่งมีบทบาทในการเอ่อ
อืม
ปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่กลุ่มชาติพันธุ์เองเนี่ยแล้วก็ต่อมาเขาก็ กลายมาเป็นเอ่อนักการเมืองที่มีบทบาทในสภาอย่างอย่างมากแล้วก็ดูเหมือนไปจับคู่กับองซานซูจี แต่ว่าแต่แล้วเนี่ยกลับถูกรัฐประหารภายในพรรคถูกปลดออกจากตำแหน่งสำคัญแล้วก็ตำแหน่ง
อืม
ตำแหน่งแกนนำพรรคก็ถูกแทนที่ด้วยคนของประธานาธิบดีเต็งเส่ง อยากชวนอาจารย์คิดต่อนะครับว่าการที่เกิดความเปลี่ยนแปลงภายในพรรครัฐบาลขึ้น โดยดูเหมือนว่าจะเกิดเพราะการรัฐประหารภายในด้วยมันแสดงว่ากองทัพยังมีบทบาทอยู่ไหม หรือเป็นแค่ faction หนึ่งของกองทัพ
เอ่อ ผมคิดว่า ชนชั้นนำพม่าเนี่ยพยายามจะรักษาความเหนียวแน่นของชนชั้นนำนะครับ ไม่ให้มีการแตกแถวนอกลู่นอกทางมาก อ่า เขาวางไว้ว่าเมื่อโลกเปลี่ยนพม่าก็ต้องเปลี่ยน แต่จงเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ชนชั้นนำทหารยังสามารถควบคุมได้อยู่นะครับ อ่า แรงโน้มที่เข้าหากันมากขึ้นระหว่างองซานซูจีกับทูราช่วยมาเนี่ยมันสร้างความกังวลใจนะครับให้กับ อ่า นักการทหารหรือนักการเมืองสายอนุรักษ์นิยมของพม่า และเราจะเห็นว่าปรากฏการณ์แบบนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น ย้อนไปเมื่อการเหตุล้างบางอำนาจของขินยุทธเมื่อ สองพันสี่ เนี่ยเราก็จะเห็นคล้ายๆกันว่าพม่าก็คลายหรือปล่อยให้มีโรดแมพพัฒนาประชาธิปไตย เปิดตัวเข้าหาประชาคม asean ประชาคมโลกมากขึ้น แต่ว่าการที่ขินยุนเนี่ยโน้มความสัมพันธ์มาหาซูจีมากขึ้น แล้วก็เปิดเร่งที่จะเปิดประเทศพม่ามากเกินไปเนี่ยสุดท้ายมันมีการกวาดล้าง
พอผิดจังหวะนี้ต้องจัดการเลยเงี้ยเหรอครับ
ผิด ผิดจังหวะ ผิดจังหวะนะครับ ถ้าผิดจังหวะเนี่ยมันเหมือนเป็นเกมกระพริบตานะครับ
อืม
คือสิ่งที่เขาวางไว้แล้วมันผิดจังหวะนิดนึงเนี่ย ลักษณะธรรมเนียมของ การกวาดล้างของชนชั้นนำพม่าเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็ว ล้างบางแล้วก็ฉับพลันนะครับ แล้วก็ ปิดเกมปิดจ็อบคนที่นอกลู่นอกทางเลย แล้วก็เดินหน้าต่อไปใน planning ที่เขาที่ที่เขาคิดเอาไว้นะครับ กรณีของจุลช่วยมาเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับ เราเห็นว่าตัวแบบมันจะคล้ายๆขินยุน แต่ที่สำคัญก็คือมันเกิดขึ้นในช่วง transitional period นะครับ ในช่วงที่รัฐพม่าเนี่ยคลายจากการปกครองแบบอประชาธิปไตยเข้าหาแบบกึ่งกึ่งประชาธิปไตยมากขึ้น เพราะนั้นบรรยากาศการยึดอำนาจของตุลาช่วยมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่มีมูลเหตุมาจากการจัดสรรโควต้านะครับขึ้นชื่อของ จำนวนนักการเมืองหรือว่าที่ผู้สมัครการเลือกตั้งแล้วมันไม่ลงตัวนะครับตัวโควต้าที่เป็นทหารอาจจะไม่ได้ดังใจ เพราะนั้นมันก็เหมือนกับธรรมเนียมของชนชั้นนำพม่าทหารนะครับที่ว่า ในเมื่อมันบังคับให้จัดด้วยการเจรจาไม่ได้เนี่ยก็จงจัดมันซะด้วยการใช้กำลังนะครับเนี่ยแหละครับก็คือเป็นธรรมเนียมแบบเนี้ยมรดกอำนาจนิยมเนี่ยมันยังอยู่ authoritarianism เนี่ยมันก็เลยปิดเกมด้วยการปิดฉาก ตุลาช่วยมารเลย ผมคิดว่าตรงนี้สำคัญนะครับ คือถ้าเราอาจจะมองได้ในฐานะ วัฒนธรรมการเมืองที่มีการใช้ความรุนแรงแบบฉับพลันเพื่อจะปิดเกมบางอย่าง และนำไปสู่อุดมการณ์รถนะครับที่เขาวางไว้ไม่ให้มัน ทางมันเบ้หรือสั่นคลอนนะครับ
สุดท้ายอาจารย์มองว่าหลังจากที่พม่าจัดการเลือกตั้งได้แล้วเนี่ยทิศทางการเมืองในพม่าจะเป็นยังไงแล้วก็ อยาก ถามอาจารย์ในเรื่องของ กรณีการเจรจากับกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยคือเหมือนก่อนการเลือกตั้งเนี่ยประธานาธิบดีเต็งเส่งกับทีมงานเนี่ยเขาพยายามที่จะเจรจาปิดจ็อบ
ครับ
ให้เกิดการหยุดยิงทั่วประเทศให้ได้โดยเร็วปรากฏว่า องค์กร กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งเป็นองค์กรล่มสำหรับการเจรจาของกลุ่มชาติพันธุ์กับตัวแทนรัฐบาลพม่าเนี่ย
อืม
มีใบแถลงข่าวมายังผู้สื่อข่าวบอกว่าล่าสุดเนี่ย มีกลุ่มชาติพันธุ์เพียงบางส่วนเท่านั้นที่เห็นด้วยกับการหยุดยิงทั่วประเทศ ก็คือก็มีกลุ่มชาติพันธุ์ในรัฐกะเหรี่ยงหลายกลุ่มทั้ง เค เอ็น ยู แล้วก็ ดี เค บี เอ แล้วก็ เค เอ็น แอล เอ พี ซี ซึ่งเป็นกลุ่มเล็กแล้วก็กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ย่อยๆ
ครับ
ในพื้นที่อื่นๆแต่ว่าเป็นกลุ่มเล็กมาก
อืม
ขณะที่กลุ่มกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์จำนวนมาก องค์กรแห่งเอกราชคชินหรือ เค ไอโอ
อืม
ซึ่ง
อืม
ที่ผ่านมาก็เพิ่งมีการปะทะกับรัฐบาลพม่า
อืม
และเพิ่งกลับมาสู่การเจรจากันก็ยังไม่
อืม
ไม่ยอมรับแนวทางนี้
อืม
ขณะที่กองทัพสหรัฐว้าซึ่งมีกองกำลังมากที่สุดในพม่าเนี่ย เลือกใช้วิธีไม่มาประชุมเลยจะได้ไม่มีคำตอบให้กับเรื่องนี้เลยอาจารย์มองว่า
อืม อืม อืมอืม
ทั้งปัจจัยที่เป็นเรื่องของกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์เองเนี่ย จะ มีผลบวก ต่อสถานการณ์ในพม่ายังไงบ้างครับในช่วงหลังการเลือกตั้ง ภูมิทัศน์ทางการเมืองจะเปลี่ยนไหม
ผมคิดว่า ประเด็นหลักเนี่ยว่าด้วยสัมพันธภาพระหว่างรัฐบาลกลางกับกองกำลังชนชาติพันธุ์เนี่ยมันคือ Federalism นะครับคือสหพันธรัฐนิยม ชนชาติพันธุ์เรียกร้องให้มีรัฐบาลสองระดับก็คือรัฐบาลกลางที่เมืองหลวงกับรัฐบาลในระดับมลรัฐนะครับแล้วก็ต้องกระจายอำนาจให้มันเท่าเทียมกันณปัจจุบันนี้พม่ามีลักษณะค่อนมาทางกึ่งสหพันธรัฐแต่กลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มยังเรียกร้องให้กระจายอำนาจมากขึ้นให้งบจัดสรรอุดหนุนท้องถิ่นมากขึ้นให้ท้องถิ่นมีออโตโนมีในการบริหารทรัพยากรหรือรักษาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมให้ให้ให้มันมีระดับที่กระจายมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาหลักที่เขาเรียกร้องเนี่ยมันก็คือตัวนี้ จุดที่น่าสนใจก็คือ Federalization การทำให้เป็นสหพันธรัฐนิยมกับ Democratization การทำให้เป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันมันมีความเชื่อมโยงกันและมันไปด้วยกันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งซึ่งการเลือกตั้งเนี่ยมันก็อย่างน้อยมันก็สะท้อนบรรยากาศความเป็น ทำให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นแล้วควบคู่กันไปในมิติทางชาติพันธุ์เนี่ยมันก็มีความเป็น Federalization มากขึ้นแต่ว่าทั้งสองกระบวนการเนี่ยมันก็ เกื้อหนุนกันแล้วก็ติดขัดไปซึ่งกันและกันเพราะอะไรครับเพราะว่าผมคิดว่าพม่าเนี่ยมีแรงปะทะสองอย่างหนึ่งก็คือมันมีความพยายามที่จะทำให้การเจรจาต่อรองเนี่ยอยู่ในกรอบของสถาบันก็คือในกรอบของรัฐธรรมนูญในกรอบกฎหมายในกรอบของสถาบันการเมืองที่ถูกผลิตมานะครับให้มันอยู่ในกรอบแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันมีความเจรจาที่ผันผวนนะครับแล้วถูกทำให้ไม่เป็นสถาบันนะครับมันขึ้นอยู่กับอำนาจต่อรองขีดกำลังแสนยานุภาพนะครับที่ back up โต๊ะเจรจานะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายได้เปรียบมันก็คือเป็น rule of game อะครับมันคือมีการทั้งเซตกติกาคนก็เคารพกติกาแต่คนก็อยู่นอกกติกาใช้มีดแทงกันข้างหลังอย่างเงี้ยฮะมันมันตีสลับฟันแทงกันไปเรื่อยๆอันอันเนี้ยคือคือ ปัญหาแหลมคมเลยระหว่างสถานการณ์ compromise การเจรจาต่อรองที่ถูกทำให้เป็นสถาบันกับที่ผันผวน unstable นะครับไม่ได้ถูกทำให้เป็นสถาบันเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่เป็นจุดนาทีทองแล้วก็มีทั้ง เป็นมีทั้งความแหลมคมที่ผันผวนเนี่ยในช่วง federalization กับ democratization ในพม่า จุดที่ผมอยากจะกล่าวอีกนอกจากเรื่องการทอล์กสหพันธรัฐนิยมหรือการเจรจาที่มันมีสองรูปแบบนะครับมันคือเรื่องของอำนาจทางการทหารนะครับก็คือคุณพงษ์พันธ์ก็ทราบดีว่ากลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยก็สะสมอำนาจรบกับรัฐบาลพม่ามาหลายปีคราวนี้เรื่องที่ว่าแนวคิดของกองทัพแห่งสหพันธรัฐกองทัพร่วมเนี่ยมันจะทำยังไงนั่นก็คือว่ากองกำลังชนชาติพันธุ์เนี่ยจะต้อง แปลงสภาพจากกองกำลังแบ่งแยกดินแดนหรือฝ่ายเป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐเนี่ยมาเป็นกองกำลังตำรวจประจำมลรัฐต่างๆ แล้วก็ถ่ายโควต้าสัดส่วนของนักรบชาติพันธุ์เนี่ยให้เป็นส่วนหนึ่งของ Federal Army นะครับก็คือกองทัพกลางใต้ร่มสหภาพใหญ่ มันจะมีการแบ่งกันยังไงนะครับตรงเนี้ยน่าคิด และที่สำคัญก็คือตอนนี้มันมีเรื่อง บี จี เอฟ Border Guard Force ไปเรียบร้อยแล้ว แต่มันก็มีกองกำลังบางส่วนที่ปฏิเสธร่มธงตรงนี้เพราะไม่อยากอยู่ใต้ระบบบังคับบัญชาของกองทัพพม่า ตรงนี้ก็มีอีกน่าสนใจ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือมัน federalization เนี่ยที่ผมบอกมันสัมพันธ์กับ democratization ไปแล้วใช่ไหมครับ มันยังมีสัมพันธ์กับ ethnic conflict management การจัดการความขัดแย้ง ซึ่งตรงเนี้ยผมอยากชวนคุณพงษ์พันธ์สักนิดนึงว่า มันในการเลือกตั้งที่จะมาถึงที่มันควบคู่กับสหพันธรัฐซึ่งเป็นวาระของ peace process เนี่ยมันจะเริ่มมีการคุยกันมากขึ้น เรื่องการออกแบบเขตปกครองพิเศษว่าจะใช้สูตรไหนแบบไหนนะครับ คือผมผมผมคิดว่าการเลือกตั้งมันก็เป็นส่วนหนึ่งอย่างน้อยเนี่ย ในปิตองสุลุตตอก็คือสภาแห่งสหภาพเนี่ยมันมี upper house ก็คือสภาชนชาติ ซึ่งซึ่งก็ทำให้ชนชาติพันธุ์ได้เข้าไปนั่งในตรงนี้ แล้วก็ใน subnational level หรือหน่วยที่ต่ำกว่ารัฐเนี่ยมลรัฐเนี่ยก็มีสภาประจำหน่วยพวกนี้ ชนชาติพันธุ์ก็จะได้สิทธิ์ตรงนี้ไงครับ แต่ว่า สิ่งสิ่งสิ่งสำคัญมาก ๆ เลยเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่ว่า เขาจะ มีเทคนิคการออกแบบกระจายอำนาจนะครับหลังการเลือกตั้งเนี้ย ให้มันตอบโจทย์ชนชาติพันธุ์ได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งมันมีอยู่ สอง โมเดลสำคัญนะครับหนึ่งก็คือเป็นการจัดการความขัดแย้งชาติพันธุ์ผ่านแนวคิดเรื่องเขตแดน เป็น territorial federalism สหพันธนิยมที่เน้นการสร้างเขตวงของประชากรทั้งหมดในประเทศนี้โดยเอาเขตภูมิศาสตร์เป็นตัวตั้ง เราจะเห็นว่าในภาคพม่าแท้นะครับหรือว่าในเขตภาคตะนาวศรีเนี่ยผมว่าพม่าใช้แบบนี้นะครับก็คือเป็น territorial ethnic conflict management ก็คือแต่ละภาคเนี่ยแม้ว่าคุณจะมีสมมุติว่าภาคเอยาวดีแม้ว่าคุณจะมีประชากรกะเหรี่ยงแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยก็รวมเป็นดินแดนเดียวกันไม่มีการสร้างเขตพิเศษสำหรับชนชาติกะเหรี่ยงเพราะมันกลืนกันไปรูปแบบนี้ก็คือคล้ายๆมลรัฐในสหรัฐอเมริกานะครับแต่ว่าในรัฐฉานเนี่ยคุณพงษ์พันธ์จะเห็นว่า
กับมีเขตปกครองพิเศษของชาติพันธุ์ย่อยๆขึ้นมาเยอะมาก
อ่า ใช่ ใช่มันเหมือนกับเป็นเป็นการอ่า
อืม
สร้างเขตปกครองยิบย่อยขึ้นมาบนฐานของอ่า ภูมิประวัติศาสตร์ทางชาติพันธุ์นะครับมันมี วงเขตพิเศษเนี่ยเกิดขึ้นมาเยอะแยะในรัฐฉานว้าปะโอปะหลองธนุโกกั้งเนี่ยอันเนี้ย multinational federalism นะครับเอ้ยเหมือนเหมือนควิเบกในแคนาดาบางส่วน
อืม
ผมคิดว่าเนี่ยตรงนี้น่าสนใจสำหรับพม่าแล้วก็ อนาคตก็คือว่าเอาละ สหพันธรัฐนิยมของพม่าเนี่ยนะครับมันจะไปด้วยกันกับ democratization การพัฒนาประชาธิปไตยกับแนวโน้มการจัดการความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ได้ดีแค่ไหนอย่างไรนะครับ
นอกจากการเลือกตั้งในพม่าที่เราต้องเฝ้าติดตามกันแล้วนะครับ หลังจากนั้นเองเนี่ยการเจรจาระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ในพม่าต่างๆนะกับรัฐบาล ในเรื่องของการหยุดยิงทั่วประเทศก็ดีนะครับ หรือว่าข้อเรียกร้องในการปกครองตนเองรวมไปถึง การต่อสู้ทางความคิดเรื่องสหพันธรัฐนิยมก็ยังดำเนินต่อไปนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราต้องเฝ้าติดตามเช่นกันครับ แล้วพบกับรายการ ASEAN Weekly ในโอกาสต่อไปนะครับ สามารถที่จะ Subscribe ช่อง YouTube ได้นะข้างล่างนี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ